พี่น้อง ชาวอำเภอนาหม่อมและพี่น้องใกล้เคียง นะครับ วันนี้เรายืนกันอยู่ที่วัดปลักพ้อนะครับ เพื่อเรามีกิจกรรมอยู่กิจกรรมหนึ่งนะครับคือกิจกรรมของการทอดผ้าป่า นะครับเพื่อที่จะสมทบทุน นะครับเราจะ สร้างโบสถ์นะครับ ยังขาด ปัจจัยอยู่ ประมาณล้านเศษๆนะครับก็จะเสร็จแล้ว ก็เลย คณะกรรมการของวัดก็เลยคิดจะ ทอด ผ้าป่านะครับในวันที่ 18 และก็วันที่ 19 ที่จะถึงนี่ครับเมษายนเนี่ย ที่จะถึง นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับ นักบุญสายบุญนะครับโบสถ์ที่เห็นอยู่เนี่ย ยังขาดปัจจัยอยู่ นะครับให้พี่น้องมารวมกัน นะครับในการทำบุญทอดผ้าป่าวันที่ 18 และวันที่ 19 เมษายน 2568 นะครับ นี่คืออยากจะเชิญชวนพี่น้องเพื่อมารวมบุญกันนะครับเพราะว่าในการทำครั้งนี้เนี่ยปีนี้เราคิดว่า จะอาปัจจัยเนี่ยสร้างโบสถ์เสร็จ นะครับแล้วปีหน้าเราก็จะได้ทำการ คว้างลูกนิมิตนะครับซึ่งก็เป็นงานใหญ่ ระดับ ประเทศระดับภาคนะครับในการคว้างลูกนิมิตเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอนาหม่อมนะครับพี่น้องใกล้เคียงที่เห็นประชาสัมพันธ์นะครับก็ให้มารวมบุญกันนะครับในวันที่ 18 และวันที่ 19 สำหรับวันที่ 19 นะครับ ประธานใหญ่ของเรานะครับที่จะมารวม นะครับในการ ทำบุญสร้างโบสถ์ครั้งนี้ก็คือท่าน พิพัฒน์รัชกิจประการนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านเสียสละเวลานะครับเพื่อมาสร้างบุญรวมกับพี่น้องชาวอำเภอนาหม่อมและชาวจังหวัดสงขลาเรานะครับก็ท่านเป็นประธานใหญ่ก็อยากจะทำให้สร้างโบสถ์ครั้งนี้ให้มันสำเร็จนะครับลุล่วงไปด้วยดีนะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะนำเรียนให้พี่น้องนักบุญได้ทราบ สำหรับแม่ค้านะครับพรุ่งนี้ก็ประมาณ 11 โมงนะครับก็ให้มาติดต่อกับกรรมการ นะครับเพื่อจะจองที่ในการที่จะค้าขายสร้างเศรษฐกิจให้พี่น้องนะครับ 11 โมงนะครับพรุ่งนี้ก็เชิญแม่ค้า ที่ต้องการที่จะ มารวมในกิจกรรมทอดผ้าป่าครั้งนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับพรุ่งนี้วันที่ 18 ก็บาสโลป ในอำเภอนาหม่อมและก็ใกล้เคียงนะครับก็มารวมกันนะครับแสดงสีสันแสดง ในเรื่องของการออกกำลังกายบาสโลปมากมายนะครับแล้วก็วันที่ 19 ก็มีคณะบาสโลปของทุ่งขมิ้นเหมือนกันนะครับในให้การต้อนรับท่านปณะท่านนะครับหรือท่านอภิวัฒน์รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับก็มีกิจกรรมและหลังจากนั้นก็จะมีการทอดผ้าป่านะครับนั่นคือพิธีการ กล่าวให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ มาคืนวันที่ 18 นะครับ ก็มีมรสพนะครับ โดยการ ทางกรรมการหรือทางคณะทีมงานนะครับ ก็ได้ติดต่อ วง คอนเสิร์ตเต็มวงนะครับ ชื่อว่าวงกลมนะครับเป็นคอนเสิร์ตเต็มวงเลยนะครับ มาแสดงให้พี่น้องจากอำเภอนาหม่อมและใกล้เคียงได้ดูได้ชมได้แลกันนะครับ ขอบคุณมากครับ